สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูเป้นะคะ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนปฐมวัย by ครูเป้ค่ะ วันนี้คุณครูเป้มีกิจกรรมสร้างสรรค์มาแนะนำให้กับเด็กๆของคุณครูเป้นะคะ กิจกรรมนี้คุณครูเป้เตรียมกระดาษมาให้เด็กๆนะคะ คุณครูเป้เลือกรูปแครอทค่ะ และอุปกรณ์อันต่อไปค่ะ สีนะคะ กรรไกรนะคะ แล้วก็ กาวที่คุณครูเป้เตรียมให้เด็กๆในถุงซิปล็อกนะคะ รูปที่คุณครูเตรียมมาก็คือรูปแครอทนะคะ เราจะ มีอยู่2ส่วน วันนี้เราใช้แค่2สีค่ะ ครูเป้ใช้สีเขียวแล้วก็สี ส้มนะคะ เด็กๆจะใช้สีไม้หรือสีเทียนก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณครูเป้ว่าแนะนำว่าไม่ใช้สีเมจิกกับสีน้ำ ทำไมถึงไม่ใช้สีเมจิกกับสีน้ำคะ เพราะว่ามันจะทำให้กระดาษของเราเนี้ยมันทะลุได้นะคะ เพราะว่ากระดาษของเราไม่ใช่ชนิดอย่างหนา คุณครูเป้ก็จะเริ่มที่ แครอทที่ลำต้นของแครอทก่อนนะ พอคุณครูเป้ก็มาระบายที่หัวแครอทต้องใช้สีอะไรนะแครอทอ้าวคุณครูเป้เผลอเฉลยไปแล้วใช้สีส้มนะคะ ระบายให้ทั่วเลย เด็กๆก็ระบายให้ทั่วนะคะ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆระบายไปทีละนิดทีละนิดทีละส่วนนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆจับสีนะคะ ไม่ควรจับยาวๆแบบนี้ไม่จับดินสอแบบนี้ นี่คือวิธีการจับพู่กัน นะคะ ถ้าเราจับสีจับเหมือนดินสอเลยค่ะ จับสั้นๆ จะได้บังคับทิศทางในการระบายไม่ให้ออกนอกเส้นนะคะคุณครูเป้ก็ระบายสีเสร็จแล้ว เมื่อระบายสีเสร็จแล้วค่ะเด็กๆ รูปแครอทของเราสวยงามไหมคะ คุณครูเป้ก็จะแบ่งกระดาษออกเป็น2ส่วนค่ะ มีส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างนะคะ เราใช้อะไรคะเด็กๆ ใช้กรรไกรค่ะในการตัด กระดาษนะคะ ตัดด้วยความระมัดระวังใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆ ตัดตามรอยประนะคะ เด็กๆ เวลาตัดกระดาษตาต้องมองไปที่ไหนเอ่ย ไปที่กระดาษนะคะ ไม่ไปมองสิ่งอื่น โฟกัสอยู่ที่กระดาษของเราเมื่อตัดเสร็จแล้วส่วนนี้เอาเก็บไว้ก่อนนะคะ เราจะมาดูส่วนนี้ค่ะ ส่วนหัวแครอทนะ เสร็จแล้วคุณครูเป้ก็จะตัดตามเส้นประสีดำรอบแครอทเลยนะ เมื่อได้หัวแครอทแบบนี้แล้วนะคะ ตามเส้นปะสีตามเส้นสีดำ จากนั้นนะคะ คุณครูเป้ก็ให้เด็กๆใช้กรรไกรค่ะ ตัดตามรอยปะนะคะ ค่อยๆตัดตามรอยปะไปเรื่อยๆนะคะ ไปถึงแค่เส้นสีดำนะ ไม่ตัดจนขาดนะคะ หยุดค่ะ หยุด เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ ชึบ เสร็จแล้วก็ได้เป็นอย่างนี้นะคะ จะไม่ขาดออกจากกันนะคะ ลำต้นกับหัวแครอทจะไม่ขาดออกจากกันนะ จากนั้นคุณครูเป้ก็จะใช้กาวนะ คุณครูเป้เตรียมกาวให้เด็กๆคนละ1กระปุกแล้วนะ แตะนะ ไม่ต้องแตะเยอะนะคะ แล้วเราก็คว่ำรูปแครอทนะคะ เราทาส่วนหัวเราไม่ต้องทาเยอะนะคะ เพราะกระดาษมันจะขาด คุณครูเป้ก็พลิกแครอทของเราค่ะ ติดลงกระดาษส่วนที่เราตัดแบ่งออกนะคะ ใช้มือกดหัวแครอทนะคะ ติดลงไปในกระดาษ จากนั้นค่ะ ตกแต่งให้สวยงาม พับขึ้น เด็กๆก็พับสลับกันนะคะ ลำต้นของมันส่วนต้นของมันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต้นแครอทของเรา เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆเขียนชื่อของตัวเด็กๆเอง เพื่อบ่งบอกว่างานชิ้นนี้เป็นของหนู หัดฝึกเขียนชื่อตัวเองด้วยนะคะ